สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่อง Jaiyen Family ของเรากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับพบกับผมครับ หนูวังเวง วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อห้ามของวันตรุษจีน ว่าวันตรุษจีนห้ามทำอะไรบ้าง เพื่อเราจะได้มีความเป็นสิริมงคล เราจะได้ปังๆกันเหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะไปพบกับสาระดีๆครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Jaiyen Family ของเราไว้ด้วย ข้อห้ามว่าวันตรุษจีน เราอย่าทำอะไรเพื่อชีวิตเราจะได้ปัง เราจะได้รุ่งเรืองร่ำรวยเฮงเฮงเฮงเอาข้อแรกครับ ห้ามทำความสะอาดบ้าน เช่น การซักล้างหรือการกวาดบ้านปัดฝุ่น ถือว่าเป็นการขับไล่ความโชคดีออกไป ดังนั้นการทำความสะอาดบ้านจึงควรเริ่มทำตั้งแต่ก่อนที่ถึงวันตรุษจีนนั่นเอง ข้อต่อมาครับ ห้ามใช้ของมีคมครับ เช่นมีดกรรไกรหรือกรรไกรตัดเล็บ เพราะเชื่อว่าการใช้ของมีคมจะเป็นการตัดสิ่งที่ดีออกไปจากชีวิตนั่นเองครับเพื่อนๆ ข้อต่อมาครับ ห้ามสระผมหรือตัดผมในวันตรุษจีน เพราะเชื่อว่าเป็นการชะล้างความโชคดีออกไปจากชีวิตอีกเหมือนกัน ข้อต่อมาครับ อย่าซุ่มซ่ามต้องระมัดระวังนะครับคำว่าซุ่มซ่ามหมายความว่า อย่าไปทำข้าวของเครื่องใช้แตกเสียหาย ถ้าข้าวของแตกเสียหายในวันตรุษจีน ถือว่าเป็นการนำสิ่งไม่ดีเข้ามาให้กับชีวิตเราเอง ข้อต่อมาครับ ห้ามพูด คำหยาบคำที่ไม่เป็นมงคล และห้ามโต้เถียง ไม่ควรพูดคำที่ไม่เป็นมงคล หรือมีความหมายในทางลบ เพราะถ้าเกิดเราพูดไปในทางลบ หรือคำที่ไม่เป็นมงคลก็จะทำให้ชีวิตของเราปี 67 ทั้งปีไม่ดีตามคำที่เราพูดไปนะครับ ข้อต่อมาครับ ห้ามเข้าไปในห้องนอนคนอื่น ไม่ว่าคนคนนั้นจะป่วยก็ดี นะหรือไม่ป่วยก็ดี เวลาเราไปเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาจะแต่งเนื้อแต่งตัวออกมาจากห้องนอนนะครับ เพราะเขาถือว่าการที่เราเข้าไปหาใครในห้องนอนในวันตรุษจีน ถือว่าเป็นการโชคร้าย ข้อต่อมาครับ ห้ามใส่เสื้อผ้าขาวดำ เพราะเสื้อผ้าขาวดำเป็นสัญลักษณ์ของความตาย ดังนั้นการสวมเสื้อผ้าสีขาวดำในวันตรุษจีน จึงหมายถึงลางร้าย คนจีนจึงมักสวมใส่สีแดงกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะเชื่อว่าสีแดงเป็นสีแห่งความโชคดี และนำโชคชัยมาให้ ความร่ำรวยมาให้อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายและห้ามทำในวันตรุษจีนก็คือการร้องไห้ นะครับ ฉะนั้น เขาถือกันเลยครับวันตรุษจีนนี่ไม่ว่าเด็กจะดื้อเด็กจะเกเรยังไงก็แล้วแต่ผู้ใหญ่จะไม่มีการตีเด็กนะครับ หรือจะโศกเศร้าเสียใจยังไงก็จะไม่ร้องกัน เพราะถ้าเกิดว่าวันตรุษจีนมีการร้องไห้ ก็จะทำให้คนนั้นน่ะร้องไห้ไปทั้งปี มีทุกข์ไปทั้งปี อันนี้เป็นข้อห้ามในวันตรุษจีนที่เขาถือปฏิบัติกันมาว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้ เพื่อตัวเขาเองจะได้มีอะไรครับ โชคลาภที่ดีร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งนะครับฉะนั้นใครอยากรวย อยากปังๆลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับได้ผลยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วย คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ